กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคน มาเด้อกินข้าวนำกันครับผม กับต้มเนื้อครับผม นี่ครับ ขาเนื้อ ขาบักอย่างใหญ่เลยอะ เนี่ย ต้มเนื้อครับผม เปื่อยๆ ครับผม ต้มเองครับกับมือ พอดีน้าลาวเอาเนื้อมาให้ครับผม เมื่อวานเลยจัดเลยครับผม เปื่อยครับผม แซ่บ แซ่บเลย ตามจริงว่าสิจุนะครับผม ผมเลยบ่มัก กินดิบหลายมันบ่ดีครับ เลยซัดสุกไปเลยครับผม ต้มขมๆ ครับผม ขมอีหลี กินแบบแซ่บๆ ครับผม ธรรมดาที่ไหน อ้ายก็หล่อเนาะ นี่ครับผม นี่เนื้อครับผม ต้มใส่ใบกะเพราครับผม ต้มแบบขมๆ ครับผม เบิ่งขาเนื้อครับผม ใหญ่ แบบแซ่บๆ ครับ โคตรมักเลยอะ มักไอ้เนื้อติดมัน ยามเฮาต้มมันจะหอมไอ้มันมันครับ หอมพวกมันมัน ไอ้เนื้อติดมันมันอร่อย บอกเฉยๆ ว่าอร่อยแน่นอนครับ ไอ้พวกเนื้อติดมัน พวกเสือร้องไห้พวกเนี้ย เรามาต้ม หรือมาผัดหรืออะไรก็ได้ อร่อย ย่างก็อร่อยครับ โอ้ แซ่บ ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูครับผม ถ่ายตอนกินนี่แหละ มันอร่อย มันถึงใจเลย ถ่ายตอนทำมันทำมืด กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขางัวครับผม เปื่อยแน่นอนครับผม เปื่อย เห็นไหม เนื้อยุ่ยมาเลย กระดูกอ่อน อัน ลูก กินแบบแซ่บๆ ครับผม ขมในใจไหม เบิ่งเด้ เปื่อยบ่เปื่อย เนื้อติดกระดูก ติดมันนำ เป็นพวก โอ้ แซ่บ สันโครงปะเนี่ย มันเป็นงัวเลี้ยงครับผม งัวเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไป แต่งัวขุนนี่มันบ่ค่อยมัน พวกมันบ่ค่อยหอมครับ แต่งัวเลี้ยงแบบขุนเอา นี่งัวเลี้ยงกินหญ้า ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติ มันดี หอมดี แล้วก็แซ่บดีครับ กินแบบแซ่บๆ ครับพี่น้อง สไตล์แดนอีสาน จบคลิปเพียงส่ำนี้แล้ว ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับเด้อ